สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาหาพี่สมอีกแล้วสอหมูหันบ้านโมโตทุกคน เนี่ยกำลังนั่งย่างอยู่
สวัสดีค่ะ
มืดหน่อยนะครับน้องแพรว ย้อนแสง ย่างเร็วมาก
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อน
พิกัดพรประพันธ์นี่มี23นะครับ อุ้ยวันนี้มีตัวเล็กน่ารักด้วย
ครับ
พี่สมตัวนี้เท่าไหร่อะยกตัว
ครับ
โอ้ยที่รัก1,000เดียวเองอะ ถูกมาก ทุกคนดูตัวนี้1,000อะตัวเล็กน่ารักเนี่ย นี่ฮะกรอบกรอบแก้วเลยเหรอพี่
กรอบตัวนี้กรอบมาก
ดูทุกคนวันนี้ย่างเร็วมากครับ อันนี้เพิ่งกี่โมงเองน้องแพรว
อันนี้เร็วนะเพราะว่า
บ่ายสามไม่บ่ายหนึ่ง
โอ้เร็วมากเลย
อร่อย
นี่ฮะ
หมูได้เลย หอมไม่อร่อย
ดูดิตัวเนี้ย
การไปยกหมูได้แล้วลูกค้ารอนะก่อนเอาก่อน
อันนี้มีคนจองยังครับ
ยังครับ
เนี่ย
มีอันนี้ก็ได้
การเอาหมูขึ้นหน่อยแล้ว
ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ มีหลายไซส์หลายขนาด ออกงานรับออกงานนอกสถานที่ ออกนอกสถานที่ครับ อันนี้เพิ่งเปิดร้าน นี่ฮะ ซ้อมหมูหันบ้านโมโตทุกคน โอ้ เหมือนที่บอกแล้วครับ โทรมาถามก่อนว่าขายหรือไม่ขาย 0890933901 นะครับ โทรหลายๆครั้งนะครับ บางทีแบบ
พิเศษไหมคะพิเศษ
ไม่ว่างรับสายอะไรเงี้ย พิเศษ150ใช่ไหมครับ <laughs> ทำไมต้องพัดครับผม
โดนความร้อนแล้วหันโดนความเย็นอ่ะ
ดูพรีเซนเตอร์ซะหน่อยทุกคน
สูตรของ เนี่ยเขาเรียกอะไร ไปสูตรทางร้านอ่ะ
สุดทางร้าน นี่ดูพรีเซนเตอร์ครับนี่ ใช่ป่ะอันนี้ของแท้นะครับ ต้องของแท้ต้องคนนี้ โอ้ทุกคนอยากจะบอกว่า
ต้องแพ็คมาแล้วจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มเนี่ย เป็นสูตรเด็ดเลยนะครับ ของหมูหันเนี่ยจะว่าหนังกรอบแค่ไหนมันต้องอยู่ที่น้ำจิ้ม แล้วก็ต้องดูด้วยว่าเจ๊อารมณ์ดีไหมคนทำ ถ้าเกิดคนทำอารมณ์ไม่ดีมันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งครับ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริง <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงครับผม นี่ฮะ มากันเลย
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห งานนอกอะไรรับหมดนะทุกคน มีหลายราคาครับ มีหลายไส้หลายขนาด
ช่วงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่า เราก็ขยับขยับเข้ามาข้างในหน่อยเราไม่ค่อยอยากออกตอนเนี้ยเดี๋ยวให้โควิดดีแล้วเราออกไปหมดแต่ไหนก็ไป
ครับ
ผ่านน้ำมัน
โอ้ my god มันเกิดปีที่แล้วของตูนนะไม่ได้อยู่นี่
ความแข็ง
ปกติถ้าเกิดอยู่นี่ได้กินหมูหันนะทุกคน เป็นตัวเลย
กินจนเลี่ยนอ่ะ ลืมหมูหันไปเลยอะ
เดี๋ยวตัดก่อนแม่ตัดให้หน่อยตัดลูกนึง
เมื่อก่อนตอนน้องแพรวมากินแรกๆอ่ะตูนจีบน้องแพรวใหม่ๆพาน้องแพรวมากินอ่ะเจ๊เขาบอกว่าน้องแพรวผอมกว่านี้
อยู่กับพี่ตูนขึ้น12 โลอ่ะแบบหนูนั่งถ่ายคลิปอ่ะ
ไม่เป็นไร
ผ่านไป9 เดือนก็ได้น้ำหนักมา12 โลเอง
แล้วเธอก็แบบต้องซื้อไซส์แบบต้องแบบ ไซส์ขึ้นตอนนั้นเบอร์ S เบอร์ M นี่ L แล้ว
อินเตอร์ก็ XL นะครับ
เป็นไรหรอกมีความสุขอ้วนดี
อืม
อ้วนแล้วดี
เพราะว่า
นี่
นี่อ้วนแล้วดี
โหฉ่ำมาก ครับผม
เสียง
หนังแบบบางมากทุกคน
ของโต
นี่ โอ้โห ดูซะก่อน มาทีไรต้องได้กินครับหมูหันทุกคนตอนอยู่สกลนะโอ้โหเห็นพี่สมโพส หมูหัน คิดถึงหมูหัน ตอนนี้อยู่ใกล้แล้วใกล้มากด้วย <laughs> นี่ หนังเน้นๆเลยจ้าอันนี้ของตูนกินนะครับผม นี่
อืม
อ้าว
อืม
อีมุ้ยมันหนี
นี่ไปไหนนะ
หนีมันนักหนีคุณครูสิ
หมูหัน 100 แสนวิวนะทุกคน
นี่เจ๊ใช้ไปเอาอะไรมันไม่ไปเอาไหม
400,000 วิวคุณ
อืม
มันกลัวพี่ดิวจับได้จับมัน เรียบร้อยแล้ว
เนี่ย นี่ตูนกินเองนะครับนี่
อะไร
โอ้ไปชิมกัน กินก็ต้องถอดแมสสิครับถ้าเกิดไม่ถอดจะกินได้ยังไง อันนี้กินหน้าร้านเลยพรีเซนเตอร์ครับทุกคนตอนนี้มาเร็วครับลูกค้ายังไม่มาเดี๋ยวก่อน อันนี้พรีเซนเตอร์
อ่ะ
เดี๋ยวเอาใกล้ๆนะครับ ดูซิความกรอบเป็นกรอบไหม
อันนี้หนูขอเป็นน้ำจิ้มแจ่วก่อนนะคะ จิ้มแจ่วก่อน
อือหือ
ร่วมร้อนนี่ก็แซ่บ
<laughs>
อืม
กรอบเหมือนเดิมหนังกรอบบางๆ
อืม ชอบค่ะ อร่อยเป็นซีฟู้ดนะคะ
กล่องละ 100 เดียวนะทุกคน เยอะคุ้มอ่ะ
คนทำน้ำจิ้มของอารมณ์ดีอยู่ค่ะวันนี้
วันนี้เจ๊อารมณ์ดีใช่ไหมน้ำจิ้มเหมือนเดิมอ๋อโอเคครับผม
อร่อย
<laughs>
นี่นะคะอันนี้เป็นซีฟู้ด
ตูชอบซีฟู้ด ซีฟู้ดจะแบบว่ารสจัดมากแต่ว่าถ้าเกิดเนี้ยจะออกหวานมะขามเนาะ
หอม อืม
เป็นไงน้องแพรว อันนี้อยู่ริมถนนนะยังได้ยินเสียงกรอบดูดิ <laughs> ถ้าเกิดมาพัทยาต้องมากินนะครับสอหมูหันบ้านโบโตแต่ขออย่างหนึ่งโทรมาก่อน
เอาละอ่ะ
ว่าขายไหมหลายคนก็ผิดหวังนะ มาไม่เจออะไรเงี้ย
เอาละอ่ะ เอาละมา
เอาที่รักก่อนอีกคำนึงเลย
นะคะ อืม
กินกันริมถนนเลยทีเดียวครับ
อะไรมานี่มา
มาจะตุนกินเอง อือหือ เป็นไง ฟินไหม แสดงว่าออยไม่อยู่นะ
ฮะ อันนี้จิ้มแบบ
อือหือ กรอบมาก มาพัทยาต้องมานะ ทุกคน ขายวันไหนได้บ้างครับเจ๊
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ค่ะ
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์
อาทิตย์ต้องโทรมาก่อนอาทิตย์
อาทิตย์ต้องโทรมาถามก่อนนะไม่แน่ เริ่มย่างแต่กี่โมงครับ
เริ่มย่างแต่ช่วงนี้ออกไวตั้งแต่บ่าย 2:30 3 บ่าย 3
ขอย้ำนะครับโทรมาก่อนดีกว่า <laughs> เนี่ยบรรยากาศทุกคน
อืม
เพิ่งน้องแพรวยังทางนี้
อ่ะพี่สุกู
อร่อยมาก ฟินเฟอร์
เหมือนจะเจอกระจกอ่ะ
เหรอ
เออ
ตอนอยู่สกลเห็นแล้วตัวเองแบบอยากกินหมูหัน เนี่ย มี100 บาทก็กินได้ครับหมูหันจะบอกให้ทุกคน
แล้วอ่ะ
อ่ะ
นะ อืม
หมูหันนี่ต้องกินร้อนๆนะทุกคน ซื้อแล้วกินเลยเนาะ
แกมกับเบียร์นี่เข้ากันคักเลย <laughs> ก็ไม่แกกินเลย ขอกระดูกก็คือ
น้ำจิ้มคือดี ไม่กินเผ็ดก็กินเป็นน้ำจิ้มแจ่วเนาะน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มมะขามนะ เป็นการรีวิวที่ฟินมาก <laughs> โอ้ เอาเลยที่รักกินเลยพรีเซนเตอร์ของเราครับ
ก็กรอบ อืม เอ้ยมันจะมีกระดูกแบบ
ไหนไหน
มันอย่างเงี้ยเอ็น
ไหนไหน อืม รอกล้องหน่อยสิครับ
เบื้องรถเบื้องอย่างไปพ่อมเบื้องรถเบื้องหลัง
<laughs>
เอาแล้วมาครับพ่อมา
เอาเลยครับเอาเลย ไหนไหนไหนขอดูนี่นี่หน่อย อือหือ
เอาเลย
นี่นี่นี่หนังนี่ไอ้นี่ข้างล่างนี่นี่เออแบบอื้อหือเลย จิ้มโกยจิ้มจิ้มจิ้มเยอะโกยเยอะๆอือหือ น้องแพรคือฟินมากอ่ะ
ชอบอยู่ จะแบบนุ่มๆ
จะยิ่งตรงคอนะบอกเลยยิ่งฟิน
เขาบอกว่า ตรงหูใช่ไหมบางคนก็บอกว่าตรงหูอร่อย
ใช่หูอร่อยแล้วก็ตรงคอ คอหมูอ่ะมันก็หนังสุดยอด
เป็นไงจ๊ะ
อร่อยเหมือนเดิมครับพรีเซนเตอร์เราก็จะน้ำหนักขึ้นไปประมาณ10 โล เห็นอย่างเงี้ยนะตอนเนี้ยเพิ่งเปิดร้านลูกค้ายังไม่มาเดี๋ยวเย็นๆหน่อยนะ บอกเลย เย็นๆกว่านี้นะไม่ว่างต้องรีบมานะทุกคน
ไม่ใส่หนึ่ง ไม่ใส่สอง
โอเค ไหนไหนไหนเขาดูแบบโกยแบบ เน้นเลย
เปิดเพลงฟังกัน เปิดเพลงฟังกัน งานมาละ
เฮ้ยพรีเซนเตอร์คือสวยแท้ล่ะ
อะไรอ่ะ
เต็งขาวมากเลยเต็งอยู่ใกล้พี่สมแล้วเต็งขาวมากเลยน้องแพลว
ว่า
บนเรื่องแบบมันไหน
คนดำอยู่นี่คนดำอยู่นี่
<laughs>
ดำจะดำแต่ตัวนะครับ
น้องหัวใจไม่ดำนะพี่หยมเนาะ
พี่สมใจดีมากครับบอกเลย
ที่ร้านเขาจะกินมาแล้วมาจานหนึ่งอ่ะ
โอ้กินเลยน้ำหนักไม่ขึ้นหรอก
นี่หมดแล้ววะ ที่พัก
มันคือแบบ
น้ำจิ้มคือดีคือเด็ด
ฟิน
แล้วไม่แพงด้วยถ้าเกิดใครสนใจงานนอกงานวันเกิดงานเลี้ยงงานอะไรทุกอย่างอ่ะโทรมาครับโทรมา
แล้วพี่นะ
บางคนนะตอนนั้นที่ตูนมาถ่ายแรกมาจากกรุงเทพมาซื้อไปเองเลยนะ
เอาจริงอ่ะ
มาซื้อไปหมุนเอง
อ่ะ
อือหือ โอเคค่ะ เอาหมูก่อนส่วนเอา หมุนไปเรื่อยๆครับทุกคน นี่ กว่าจะได้กินไม่ใช่ง่ายๆนะ
เนี่ยเลยครับ
กว่าจะได้กินนะทุกคน
3 ชั่วโมงอย่างน้อย
นี่ฮะกล่องละ100 บาทพี่ฝนไม่ตัวใหญ่ประมาณนี้เท่าไหร่เนี่ย
4,000ครับ
โอ้โห4,000เองทุกคนอุ้ย หมูมีรูปหัวใจ <laughs> ตัวนี้ 4,000 โคตรใหญ่อ่ะ
ไปแรงครับ
ขนาด1,000ยังใหญ่แล้วทุกคนดูนะ ต้องโทรมาถามราคานะครับชอบแบบไหนเป็นไงน้องแพลว อิ่ม <laughs> ฟินมากค่ะ
อะไร โอเคป่ะ
กินคนเดียวเลยเราอ่ะ
เออ
เจ้าของร้านใจดีนะจ๊ะ โอเคครับผมอย่าลืมนะครับยังไงก็โทรมาสอบถามก่อน 0890933901 นะครับ สมป่าอ้อยครับผม
ผมปลา
โอเคครับผมพิกัดพรประภานิมิต23นะครับอยู่พัทยานี่แหละ ตั้ง GPS มาเลยก็ได้ตรงปากซอยพรประภานิมิต23โอเคครับ คลิปนี้ก็ปิดไว้สำนี้เนาะน้องแพรวเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามฝากย้อนดูคลิปด้วยนะครับหมูหันแสนวิวสวัสดีครับบ๊ายบาย